ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะคุณแม่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าห่มค่ะ เป็นผ้าห่มนาโนค่ะ ค่ะ คุณแม่ได้ผ้าห่มนาโนมาไลฟ์สองสามวันแล้วนะคะ อันนี้รหัสสิบห้านะคะ ค่ะรหัสสิบห้าค่ะ เป็นผ้าห่มนาโนนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะรหัสสิบห้าค่ะ ผ้าห่มนาโนนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะเต็มยาวหกฟุตนะคะ ยาวหกฟุตนี่คือเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะยาวหกฟุต ยาวหกฟุตกว้างนี้ กว้างแปดสิบค่ะ ค่ะไอความกว้างนี้ยังไม่ถึงไม่ถึงหกฟุตนะคะ ลูกค้าเราต้องเข้าใจกับคุณแม่ค่ะ ไม่ใช่ความกว้างก็หกฟุตยาวก็หกฟุตค่ะ ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าห่มได้สองคนค่ะ ค่ะห่มได้สองคนนะคะ ผ้าห่มหกฟุตนาโนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะเห็นไหมคุณแม่ยื่นมือจนจนสุดมือค่ะ ความยาวของเขานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยเก้าเก้าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผ้านี้ค่ะห่มได้สองคนนะคะ เป็นผ้านาโนค่ะเขาเรียกว่าผ้านาโนค่ะ ค่ะรหัสสิบห้านะคะ ค่ะรหัสสิบห้าค่ะ ผ้าห่มนาโนค่ะ ลายสวยนะคะ ลายน้อง ลายน้องกระต่ายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เป็นผ้าหกฟุตนะคะ คลุมเตียงได้สบายนะคะ ค่ะแต่ด้านขวางนี้ค่ะ ขวางแบบนี้นี่ จะไม่ถึงหกฟุตนะคะ ค่ะจะยาวนี่ยาวหกฟุตค่ะ ลูกค้าคุณแม่จะชี้แจงให้ทราบทุกท่านนะคะ เพราะว่าค่ะมีบางท่านโทรมาบอกว่าผ้าไม่ห่มไม่ถึงหกฟุตถึงค่ะถึง ค่ะวันนี้ไปทางร้านก็เขาวัดให้ดูเรียบร้อยค่ะหกฟุตค่ะ ค่ะยาวหกฟุตนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ร้อยเก้าเก้าผ้าห่มนาโนนะคะ ลายน้องน้องลายน้องกระต่ายค่ะ แต่พวกที่ติดลิขสิทธิ์คุณแม่จะไม่เอามาเลยค่ะ เพราะว่าค่ะมันมีค่ะลิขสิทธิ์ก็มีนะคะ แต่คุณแม่ไม่เอามาค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างห่มอุ่นนะคะห่มอุ่นค่ะ ขนไม่แตกไม่ปุยใส่ตัวไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังนะคะ ค่ะเด็กก็ห่มได้ค่ะ ผู้ใหญ่ก็ห่มดีค่ะ ค่ะไม่เลือกฤดูนะคะ ผ้าห่มนาโนนี่ค่ะ มันจะนิ่มค่ะ ผ้าพวกนี้จะนิ่มมากค่ะ ใช้ดีนะคะ จะเอาไปเป็นของฝากของขวัญก็เหมาะสมนะคะร้อยเก้าเก้าค่ะ ยาวหกฟุตนะคะ ค่ะความยาวหกฟุตค่ะ อันนี้ ค่ะคุณแม่จ๋าเรียงผ้าห่มนี่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ การขายผ้าห่มใช้พื้นที่เยอะค่ะมันเป็นผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ รหัสสิบสองค่ะลายสีน้ำตาลนะคะลายดาวนะคะ ค่ะสีน้ำตาลลายดาวค่ะนี่เห็นไหมคุณแม่ยกขนาดยกขนาดนี้จนยื่นมือจนสุดยังความยาวยังลากพื้นอยู่เลยค่ะค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทผ้านาโนค่ะห่มได้สองคนนะคะเป็นผ้าปูเตียงก็ได้ค่ะคุณแม่เอาปูเตียงนอนเลยค่ะค่ะเพราะว่ามัน มันเต็มหกฟุตค่ะเตียงของคุณแม่ก็หกฟุตนะคะ ค่ะเต็มหกฟุตและอุ่นมากเลยค่ะห่มอุ่นแล้วก็สบายนอนสบายหลังค่ะมันเป็นมันนิ่มมากค่ะค่ะนาโนค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะผ้าห่มนาโนนะคะ ค่ะคุณแม่บ้านค่ะซื้อไว้ติดบ้านติดเรือนไว้เยอะๆยิ่งดีนะคะเพราะว่าบางทีมีแขกไอ้ญาติพี่น้องมาพัก พักบ้านพักเรือนค่ะค้างคืนก็จะมีผ้าห่มให้ญาติพี่น้องห่มได้ทั่วถึงกันนะคะแล้วก็ พกติดตัวติดรถไปเดินทางเวลาเราไปทัศนจรไปทัศนะ บางทีเราไปเที่ยวค่ะค่ะเราไปเที่ยวเราเอาผ้าห่มติดรถไปก็เหมาะสมมากนะคะ ค่ะนาโนคือยิ่งใหญ่นะคะ ห่มอุ่นค่ะสวยมากค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะนาโนนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ค่ะรหัสแปดนะคะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะเป็นออกโทนสีชมพูหวานแหววนะคะรหัสแปดนะคะ ค่ะออกชมพูค่ะค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนยาวมากค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะนาโนคือยิ่งใหญ่นะคะห่มอุ่นห่มสบายค่ะสบายเนื้อสบายตัวนะคะไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังนะคะค่ะขนซักเครื่องไม่แตกไม่ปุยออกมาติดกับขนกับเนื้อหนังของเรานะคะกับร่างกายของเราค่ะขนมันจะไม่แตกไม่ปุยออกมานะคะ ค่ะนาโนคือยิ่งใหญ่ค่ะผ้าห่มนาโนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ออกโทนสีชมพูค่ะ สวยค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะนาโนค่ะแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะอันนี้ รหัสแปดค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ตัวเตี้ยค่ะมาขายผ้าห่มยกขึ้นจนสุดแขนก็ยังไม่พ้นผ่านกันกับพื้นอยู่ค่ะ ค่ะหมายเลขสิบเอ็ดนะคะเพราะว่าคุณแม่เรียงเรียง เรียงไว้ค่ะมันมันไม่เหมือนผ้าไหมผ้าไหมจะวางไว้ในโต๊ะได้ค่ะอันนี้วางไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็รหัสสิบเอ็ดรหัส รหัสสิบเอ็ดนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะผ้าห่มนาโนนะคะสวยค่ะค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ค่ะผืนใหญ่มากค่ะ ค่ะเต็มสองไอเต็มสองเมตรค่ะ ค่ะผ้าเต็มสองเมตรนะคะหกฟุตค่ะผ้าหกฟุตนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนาโนคือความยิ่งใหญ่นะคะห่มอุ่นค่ะขนไม่แตกไม่ปุยนะคะนาโนนี่ค่ะ ค่ะ หนามากค่ะนิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะนิ่มค่ะทั้งนิ่มทั้งหนาค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สนใจรหัสไหนก็โทรทักนะคะค่ะนี่ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ ค่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะร้อยเก้าสิบเก้าค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ ค่ะร้อยเก้าสิบเก้าค่ะค่ะใกล้ไอ้ฤดูหนาวเข้ามาแล้วค่ะเดือนตุลาเป็นเดือนตุลาพฤศจิกายนนี่ก็เป็นฤดูหนาวนะคะถ้าซื้อผ้าห่มฤดูหนาวมันจะแพงนะคะคุณแม่ค่ะค่ะให้จับจองมองไว้ค่ะ ค่ะเวลา ค่ะเวลาเรา มีญาติพี่น้องมาพักด้วยก็จะได้มีผ้าห่มอยู่ติดกับบ้านเยอะๆนะคะ ค่ะมันจะได้ไอ พอดีกันกับลูกกับหลานเวลาลูกหลานมาพักด้วยค่ะมันจะได้พอดีกันนะคะ ค่ะซื้อไว้ใส่ตู้ไว้เยอะๆคุณแม่บ้านค่ะ ค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ พื้นใหญ่มากเลยผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะหมายเลขสิบหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ค่ะโทรทักบอกคุณแม่ค่ะหมายเลขไหนก็โทรทักบอกคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะหมายเลขสิบนะคะค่ะหมายเลขสิบค่ะเพราะว่าคุณแม่จะได้ก้มเอาผ้าห่มค่ะผ้าห่มวางไว้กับพื้นนะคะ ค่ะเพราะว่ามันจะเอาเอาวางไว้ในโต๊ะไม่ได้ค่ะอันนี้อยู่ที่รหัสสิบนะคะร้อยเก้าเก้านะคะ ค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะผ้าห่มนาโนหกฟุตนะคะ ค่ะนาโนยิ่งใหญ่ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะและความอุ่นของเขาก็หนามากค่ะหนานิ่มค่ะ ค่ะรหัสสิบนะคะ หนานิ่มมากค่ะสวยงามมากค่ะซื้อไปแล้วท่านไหนที่ซื้อไปแล้วตามมาซื้ออีกนะคะบอกว่าผ้าห่มประทับใจมากค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะแล้วก็ แล้วก็นิ่มด้วยค่ะเขาบอกอย่างนี้ค่ะลูกค้าบอกมานะคะนิ่มด้วยค่ะ ค่ะรหัสสิบนะคะ ค่ะรหัสสิบค่ะนี้ค่ะผืนนี้รหัสสิบค่ะสีออกครีมนะคะค่ะราคาร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะห่มอุ่นห่มสบายตัวนะคะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้พกติดตัวได้ค่ะผ้าห่มนาโนนี่ค่ะ อันนี้ก็สีออกสีเทานะคะ ผืนนี้สีเทานะคะ ค่ะ รหัสหกนะคะ สีเทาค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนาโนผืนใหญ่นะคะ ค่ะ พกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนก็สบายนะคะ สะดวกสบายนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันเป็นของไอ้ช่วงนี้จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ คุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ จะเข้าฤดูหนาวแล้วค่ะ บ้านของคุณแม่ตอนเช้าหนาวนะคะ ค่ะ มีหนาวมากเลยแหละค่ะ เมื่อเช้านี้ค่ะ ค่ะ มองหาผ้าห่มสวยๆค่ะ ผ้าห่มนาโนนะคะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ นี้สีนี้สีเทานะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ พกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวกนะคะ ค่ะ ได้ผ้าห่มอุ่นใจเข้าไปอยู่ด้วยค่ะ เป็นของฝากของขวัญให้กับญาติได้นะคะ ค่ะ เราเป็นของฝากของขวัญให้กับญาติพี่น้องได้นะคะ ค่ะ รหัสหกนะคะ ค่ะ รหัสหกสีเทาค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ คุณแม่ไปเอาผ้าห่มวันนี้ก็ หาสีเลือกก็ ก็ไม่ค่อยมีค่ะ มีแต่สีตุ๊กตาตุ๊กตูนตุ๊ก มีแต่สีการ์ตูน มีแต่การ์ตูน ค่ะ นี่พื้นนี้ เป็นลายน้อง ค่ะ เป็นลายน้องน้องน้องหมาค่ะ เป็นลายน้องหมากับน้องแมวนะคะ ค่ะ รหัสสิบสามค่ะ ค่ะ รหัสสิบสามลายน้องหมากับน้องแมวค่ะ สิบสามนะคะ ค่ะ เป็นสิบสามนะคะ เขียนกลับ <laughs> ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสีกรมนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ หกฟุตนะคะ ค่ะ พกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนพกติดตัวสะดวกสบายนะคะ มีผ้าห่มอุ่นใจนะคะ ค่ะ เอาเป็นเป็นของฝากของขวัญได้นะคะ ผ้าห่มนี่ค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนี่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่ค่ะ ค่ะ ถือว่าถูกมากค่ะ มันเป็นหกฟุตผ้าหกฟุตค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ผ้าห่มหกฟุตนะคะ ค่ะ ซักเครื่องได้ค่ะ ลงเครื่องได้ค่ะ ขนไม่แตกไม่ปุยนะคะ ค่ะ ไม่มีขนแตกขนปุยค่ะ ค่ะ ขนไม่แตกไม่ปุยไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังนะคะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ เป็นผ้าห่มนาโนค่ะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ นี่ค่ะ รหัสเจ็ดนะคะ ค่ะหมายเลขเจ็ดรหัสเจ็ดค่ะสีแดงถูกกับแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ ค่ะพื้นใหญ่พื้นกว้างค่ะเต็มหกฟุตนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะค่ะใกล้หน้าหนาวเข้ามาแล้วค่ะค่ะซื้อผ้าห่มไว้ตุนไว้ในบ้านเยอะๆนะคะเพราะว่า ถ้าหนาวช่วงไหนเข้ามาหนาวนะคะ ห่มสามพื้นก็ยังไม่อุ่นค่ะช่วงท่าไหนช่วงหน้าหนาวหนาวมันหนาวแรงๆนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะนาโนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนาโนนะคะ ค่ะรหัสเจ็ดออกโทนแดง ดอกไม้แดงครีมนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะนี่ค่ะรหัสสามนะคะ รหัสสามเป็นสีแดงค่ะถูกกับแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ ค่ะรหัสสามเป็นสีแดงค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสีแดงรูปหัวใจนะคะกับดอกกุหลาบค่ะสวยงามมากค่ะค่ะความยาวหกฟุตนะคะคุมเตียงได้ค่ะ ผ้าห่มหกฟุตนาโนค่ะสวยงามมากค่ะ ห่มอุ่นห่มหนานะคะ ค่ะท่านไหนจะเอาไปเป็นของฝากของขวัญก็เหมาะสมมากนะคะเป็นผ้าห่มนาโนผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะ ดอกกุหลาบหัวใจนะคะสนใจโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะรหัสสิบสี่นะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะคุณแม่ขายผ้าห่มนี้ยก ยกขึ้นเหนื่อย <laughs> เมื่อยแขนบันเท่าเอิญว่าเมื่อยแขนค่ะเหนื่อยแขนนะคะ ค่ะเพราะว่ามันผืนใหญ่ผืนกว้างแล้วก็มันมีน้ำหนักด้วยค่ะผืนนี้ทำไมหนักแท้นี่ผืนนี้ หนักมากเลยหนาด้วยทั้งหนาทั้งหนักด้วยค่ะ ค่ะรหัสสิบสี่ค่ะลายก็สวยนะคะโดดเด่นดูดีนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากของต้อนพี่ต้อนน้องได้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะรูปขนไก่นะคะนาโนนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะหนาค่ะห่มได้สองคนนะคะ ผ้าห่มรุ่นนี้ห่มได้สองคนค่ะคุมเตียงได้สบายเลยค่ะหกฟุตนะคะ ค่ะหกฟุตเป็นผ้าหกฟุตนะคะ ค่ะมันจะเต็มหกฟุตอยู่นะความยาวเนี่ยค่ะเต็มหกฟุตแต่ลายกว้างจะไม่เต็มหกฟุตนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่คุยกับทางร้านวัดดูให้ดูแล้วค่ะ เพราะว่าลูกค้ามาบอกมาบอกว่าผ้าไม่ถึงหกฟุตค่ะ ค่ะเขาบอกว่าถ้าความ ถ้าด้านกว้างแบบนี้จะไม่ถึงหกฟุตถ้ายาวนี่หกฟุตค่ะด้านกว้างแบบนี้แปดสิบค่ะว่าแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็วัดให้ดูกันวันนี้แปลผ้าห่มเขาก็วัดให้ดูอยู่ค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะหกฟุตนะคะ ค่ะ ผ้าห่มเต็มเตียงเลยค่ะ คุณแม่เตียงของคุณแม่ก็หกฟุตนะ แต่ว่าคุณแม่ปูคลุมก็ยังคลุมได้นะคะ คนไหนที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกนะคะ พวกผ้าห่มนาโนหกฟุตนี่ค่ะ ค่ะ ใส่ไอ้สบายค่ะ เป็นของฝากของขวัญได้นะคะ ค่ะหกฟุตค่ะ ราคาอยู่ที่รหัสเก้าค่ะ ผืนนี้รหัสเก้านะคะ ค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าใสนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ เห็นไหม ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ ลายสวยค่ะ หนาค่ะ หนามากค่ะ ผ้าห่มพวกนี้หนามากค่ะ หนาแล้วก็นิ่มค่ะ นิ่มปุยค่ะ ขนปุยค่ะ ขนมันจะซักเครื่องได้นะคะ ไม่แตกไม่กระจายค่ะ ขนไม่แตกออกมาติดเนื้อของเรานะคะ พวกนี้ค่ะ นาโนพวกนี้ค่ะ บาง บางทีผ้าขนหนูคุณแม่เคยซื้อนะ เวลาเราเช็ดตัวแบบนี้ขนติดเต็มตัวเลยค่ะ ซักสองสามครั้งยังยังยังไม่ขนไม่ออก ไม่ไม่ไม่หยุดไม่หายเลยค่ะ ค่ะ นี่พวกนี้นาโนนี้สบายมากค่ะ ไม่มีขนออกมาติดเนื้อนะคะ ห่มสบายห่มอุ่นนะคะ ห่มได้สองคนนะคะ ค่ะ รหัสเก้าค่ะ ค่ะ รหัสเก้านะคะ สีฟ้าค่ะ ลายปลาฉลามค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้รหัสห้าค่ะ สีเขียวนะคะ ค่ะ สีเขียวยอดตองก็สวยนะคะ ค่ะ รหัสห้าค่ะ เขียวยอดตองค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ ความยาวหกฟุตค่ะ คุมเตียงได้สบายนะคะ ห่มอุ่นนะคะ ค่ะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังนะคะ นิ่มหนาค่ะ นิ่มหนาแน่นนะคะ ค่ะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังค่ะ ค่ะ หน้าหนาวมานี่ห่มอุ่นมากค่ะ หน้าหนาวหน้าร้อนก็ห่มได้ตลอดพวกผ้านาโนเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันไม่แข็งไม่หยาบกระด้างค่ะ ค่ะ มันนิ่มค่ะ นาโนนี่คือนิ่มค่ะ ค่ะ สีตองนะคะ เขียวตองก็สวยนะคะ ค่ะ สนใจโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ ส่งไวถึงใจท่านนะคะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะ ค่ะ สนใจโทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ผืนนี้สีอันนี้ค่ะ สีน้ำทะเลค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ค่ะ รหัส รหัสสี่นะคะ ค่ะ รหัสสี่สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ผ้าห่มนาโนค่ะ ความยาวหกฟุตนะคะ ค่ะ ยาวหกค่ะ พวกนี้ค่ะ เป็นของใช้ภายในบ้านค่ะ เหมาะสมมากค่ะ เวลาแขกคนมาไอแขกบ้านแขกเรือนมาค้างบ้านค้างคืนนะคะ ค่ะ เราจะเป็นมีผ้าห่มติดบ้านติดตัวไว้เยอะๆนะคะ จะได้ดีที่สุดค่ะ จะได้ห่มไอเผื่อหลายคนนะคะ ค่ะ คุณแม่นี่ติดตู้ไว้เป็นเกือบเป็นห้าสิบผืนเลยค่ะ เพราะว่า เอาไว้เวลาแขกญาติพี่น้องมาค่ะ มาพักด้วยค่ะ มีผ้าห่มให้เขาห่มแบบได้ทุกคนค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยนะคะ สีนี้ก็เป็นสีน้ำทะเลค่ะ สวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ สีน้ำทะเลค่ะ สวยก็ลายสวยลายเป็ดน้อยค่ะ ค่ะ เหมือนลายเป็ดนะคะ ค่ะ นาโนค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ ท่านชอบสีไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ รหัสไหนนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ หนักมากนะคะ ผ้าห่มนี่ค่ะ หนักมากเลยค่ะ ค่ะ ผ้าห่มนี่หนักค่ะ ยกขึ้นแบบนี้ปวดแขนนะคะ เพราะว่ามันความยาวค่ะ ความยาวหกฟุตนี่ปวดแขนเลยค่ะ อันนี้สีกรมค่ะ ค่ะ สีกรมก็สวยนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ สีกรมนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ความยาวหกฟุตนะคะ นี่สีนี้เป็นสี ค่ะ สีกรมค่ะ สวยนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ ค่ะ สนใจโทรทักคุณแม่เข้ามาได้นะคะ เพราะว่าของพวกนี้เป็นของใช้ภายในบ้านในเรือนนะคะ มีผ้าห่มเยอะๆไว้ในบ้านนี้ค่ะ ดีแล้วค่ะ แม่บ้านทุกท่านค่ะ ค่ะ เอาไว้หลายๆผืนค่ะ เผื่อลูกเผื่อหลานนะคะ ค่ะ วันนี้ลูกหลานไม่มาวันหน้าลูกหลานเราก็มีค่ะ มาหามาเยี่ยมกันบางทีก็นอนพักข้างบ้านข้างคืนนะคะ ค่ะ ข้างคืนเรากับเราก็มีผ้าห่มให้ห่มสบายค่ะ เป็นผ้าปูเลยก็ได้ค่ะ ผ้าปูนอนเลยก็ดีนะคะ ค่ะ เพราะว่ามันหนาผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะ นาโนนี่หนามากค่ะ ค่ะ เอาเป็นผ้าปูนอนเลยได้ดีมากที่สุดนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ยังเอาไปปูเลยค่ะ เพราะว่ามัน มันนิ่มค่ะ มันนิ่มมันหนาค่ะ ค่ะ แล้วก็ชอบใจมากค่ะ คำว่านาโนนี่ค่ะ ค่ะรหัสนี่ค่ะรหัสแปดนะคะชมพูอ่อนหวานนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ผ้าห่มนาโนค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะสนใจก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเต็มสองเมตรนะคะค่ะเป็นผ้าปูเลยก็ได้ค่ะปูเตียงนอนเนาะค่ะ ค่ะจะนิ่มดีมากค่ะมันนิ่มมันหนาค่ะห่มอุ่นนะคะค่ะขนไม่แตกไม่ปุยมาติดตัวเรานะคะซักเครื่องได้ค่ะ ค่ะซักเครื่องลงเครื่องได้นะคะ ขนไม่แตกขนไม่ปุยออกมาค่ะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะนาโนนะคะรหัสแปดสีชมพูอ่อนหวานนะคะสวยมากค่ะ ค่ะเวลาเราไปพักไอไป เดินทางไปเที่ยวค่ะไปทัศนศึกไปทัศนจรนะคะค่ะไปเที่ยวค่ะเรามีผ้าห่มติดตัวไป หลายๆผืนค่ะพกติดตัวไปสบายนะคะเป็นผ้าปูก็ได้ค่ะผ้าห่มก็ดีนะคะค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ค่ะรหัสเจ็ดค่ะนี่ก็สวยนะคะ ค่ะรหัสเจ็ดค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะรหัสเจ็ดนะคะสวยดูดีดูเด่นมากนะคะรหัสเจ็ดค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนยาวค่ะหกฟุตนะคะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะค่ะมีผ้าห่มไว้เยอะๆติดบ้านก็ยิ่งดีนะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะเวลาเราขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ติดรถติดเรือไปก็พกพาไปก็สบายใจนะคะเพราะว่าเรามีเรามีของอุ่นใจไปคู่เคียงคู่เคียงข้างของเรานะคะ ค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนาโนค่ะ ค่ะช่วงนี้ผ้าห่มนาโนเนี่ยค่ะ คุณแม่ไปเอายังยังไม่มีของเลยค่ะ ค่ะของแบบว่าของมัน มันยังไม่เข้ามาเยอะค่ะ ค่ะถ้าของช่วงถ้าหนาวเข้ามาก็มันก็ มันก็แพงไปอีกนี่ค่ะถ้าถ้าหน้าหนาวค่ะเป็นเป็นฤดูเป็นฤดูของขายผ้าห่มจริงๆก็ ก็ผ้าก็ไม่พอกันก็ราคาก็ขึ้นนะคะช่วงนี้ถ้าดูไม่รักไลฟ์อยู่ก็โทรทักได้นะคะถ้าซื้อของฤดูหนาวมันจะแพงค่ะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะ ค่ะมองหาของสวยของงามไว้ในติดบ้านค่ะคุณแม่บ้านค่ะ ค่ะนี่ก็สีแดงนะคะ รหัสสามค่ะ สีแดง สีแดงไล่ไปแล้วค่ะเมื่อกี้เนี่ย ค่ะ สีแดงรูปหัวใจนะคะ สวยงามมากค่ะ รหัสสามนะคะ ค่ะ รหัสสามค่ะ เป็นสีแดงรูปหัวใจค่ะ นาโนค่ะ ค่ะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะ ผ้าห่มนาโนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ห่มได้สองคนนะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ เต็มเตียงนะคะ เตียงหกฟุตนะคะ ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ผืนใหญ่ค่ะ ผืนยาวค่ะ ค่ะ ห่มได้สองคนนะคะ ห่มอุ่นดีมากค่ะ ขนไม่แตกไม่ปุยออกมานะคะ เวลาเราซักนะคะ ค่ะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ ความอุ่นของเขาคือนาโนค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ